ไม่
<laughs>
สวัสดีครับแฟนเพจสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ครับ วันนี้โอ้โหกำลังซนเลยครับกลับมาอีกครั้งตามสัญญาครับวันนี้เรา กลับมาพบกับรายการ ZooToHome ครับ รายการที่นำสวนสัตว์มาหาคุณถึงบ้าน วันนี้เป็นคิวของเจ้าตัวนี้ครับตัวนี้น่ารักมากฮะลีเมอร์หางแหวน ลีเมอร์หางแหวนเป็น กลุ่มสัตว์ชนิดหนึ่งที่อยู่ที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow แล้วผู้เที่ยวชมให้ความสนใจค่อนข้างมากทีเดียวครับ บางคนมาแล้วก็อยากจะข้ามมาที่เกาะลีเมอร์แห่งนี้ก็ต้องมาเสาร์อาทิตย์นะฮะเราจะมี ให้ท่านได้ เข้ามาชมพื้นที่บริเวณนี้ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะมาสักครู่นี้จะเห็นว่ามีภาพกำลังล่อง ลากแพเข้ามานะลีเมอร์เราสร้างบรรยากาศขึ้นมาให้เหมือนกับเกาะ นะเป็นเกาะ เนื่องจากว่าในถิ่นที่อยู่เขาเนี่ยมันอยู่ที่เกาะมาดากัสการ์ เกาะมาดากัสการ์อยู่ที่ไหน บางคนอาจจะสงสัยเอ๊ะแล้วเกาะมาดากัสการ์อยู่ไหน มันอยู่ระหว่าง ทวีปแอฟริกาในมหาสมุทรอินเดียก่อนถึงอินเดียเนี่ย ใกล้ๆกับ ทางทวีปแอฟริกาเป็นเกาะใหญ่อันดับ 4 ของโลกแล้วก็มี สิ่งมีชีวิต หลากหลาย แล้วก็มีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตค่อนข้างมากเนื่องจากเป็นเกาะที่อยู่โดดเดี่ยวกลางมหาสมุทร ดังนั้นสิ่งมีชีวิตเหล่านี้วิวัฒนาการตัวเองมาหลายล้านปีละ แผ่นดินไม่ได้ถูกเชื่อมอยู่กับอะไรดังนั้น วิธีการที่ สิ่งมีชีวิตจะปรับตัวได้ก็คือการที่เข้าไป เดี๋ยวผมกำลังวุ่นวายอยู่กับลีเมอร์นะครับวันนี้อาจจะวุ่นวายสักนิดหนึ่งไม่เป็นไรครับเรากำลังสนุกเราเป็นการถ่ายทอดสดนะครับเพราะฉะนั้นสัตว์เหล่านี้ก็จะซนไปซนมาเรามีทีมเจ้าหน้าที่หลายคนที่จะคอยช่วยเราดูแลอยู่ ลีเมอร์เนี่ยเป็น สัตว์ที่น่าสนใจครับเพราะว่าเราสามารถที่จะเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ได้จนเกิดจำนวนเพิ่มขึ้นในสวนสัตว์เปิด Khao Kheow กำลัง มีวิธีคิดว่าทำอย่างไรจะทำให้สัตว์เหล่านี้ได้ ให้เด็กๆคนไทยได้เห็นกันนะครับ ชนิดนี้ที่เห็นเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า วงกลม เป็นวงแหวนตรงนี้เราเรียกว่าลีเมอร์หางแหวนลีเมอร์มีหลายชนิดครับ ก็ภาพกล้องจะจับไปที่ความน่ารักของสัตว์เหล่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งเราก็จะได้ไปคุยกันว่ามีอะไรบ้างที่นี่
185
ก็เป็นภาพบรรยากาศน่ารักน่ารักของลีเมอร์ครับว่าสักครู่นี้มี บางท่านถามว่าเอ๊ะตัวนี้คือตัวอะไรนี่คือลีเมอร์ครับข้อมูลทางวิทยาศาสตร์บอกว่าลีเมอร์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมในอันดับไพรเมตหรือลิงครับก็เป็นกลุ่มไพรเมตแต่ไม่มันแยกกลุ่มออกมาเลยครับมันไม่ใช่ลิง กล้องจะเดินตามไปเรื่อยๆครับในนี้มีลีเมอร์จำนวนถึง22ตัวสักครู่นี้ถ้าท่านเห็นเนี่ยมีลูกตัวเล็กๆเกาะอยู่ที่หลังด้วยนะหลายตัวทีเดียวที่เกิดขึ้นที่นี่นะ โดยลักษณะโดยรวมของลีเมอร์ มีรูปร่างทั่วไปคล้ายลิงครับแต่ดูที่ส่วนหัวก็จะคล้ายกับสุนัขจิ้งจอก นะคล้ายๆกับสุนัขจิ้งจอกคือมีจมูกและปากแหลมยาวมีดวงตากลมโตขนหนาฟู หางสิครับหางน่าสนใจคือหางยาวเหมือนหางกระรอก ก็เราก็จะได้เห็นหางเหมือนคล้ายๆหางกระรอก สัญญาณอาจจะเข้ามาสักนิดหนึ่งครับ อันนี้ ลีเมอร์เนี่ยมีคนบอกว่ามันอยู่ในกลุ่มไหนกลุ่มลิงอย่างที่พูดไปนะครับว่ากลุ่มลิงในลักษณะของไพรเมตกลุ่มหนึ่งแต่มันไม่ใช่ลิงมันเป็นสัตว์ที่แยกกลุ่มออกมาเลยนะครับ โดยลีเมอร์เป็นไพรเมตที่กลุ่มที่เรียกว่าโพซิเมียนครับจากการศึกษา DNA แล้วปรากฏว่ามันอยู่ในกลุ่มโพซิเมียนโพซิเมียนมีคนบอกว่าคำว่าโพซิเมียน นั่นหมายความว่าก่อนลิงแสดงว่ามันมีลำดับวงที่มาก่อนลิงครับแล้วก็แยกกลุ่มออกมาลีเมอร์นั้น บางท่านบอกว่า ในจากข้อมูลนะครับจากวิกิพีเดียบอกว่ามาจากคำว่าเลมูเลสในเทพกรณำหมายถึงดวงวิญญาณหรือผีปีศาจนะด้วยแววตาดวงตาที่กลมโตนี่แหละครับแล้วหน้าตาแบบนี้แล้วก็เคลื่อนไหวได้รวดเร็วในธรรมชาติดังนั้นมันก็คนสมัยก่อนอาจจะคิดว่ามันคือ ผีหรือปีศาจที่หายตัวไปได้ในเวลากลางคืนครับ ขนาดเต็มที่นะครับน้ำหนักตัวก็จะสักประมาณ9กิโล ตัวมีหลายสายพันธุ์นะครับกระจายในเกาะมาดากัสการ์ทางชายฝั่งแอฟริกาตะวันออกที่เดียว มีพบได้ที่เดียวในโลกนะครับเพราะฉะนั้นการที่ท่านได้มาเห็นที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow จึงถือว่า จะเป็นโอกาสดีที่ท่านจะได้เห็นสัตว์ที่มาจากหลากหลายภูมิภาคเหล่านี้ครับ เราสร้างเป็นเกาะไว้ที่นี่ครับต้องถ้าท่านดูจากข้างบนก็สามารถมองเห็นได้แต่ถ้าจะดูชัดๆต้องข้ามเกาะเข้ามาครับซึ่งเรากำหนดจำนวนคนนะครับท่านมาข้ามมาจำนวนมากไม่ได้เราก็จะให้ท่านข้ามมาได้ใน จำนวนหนึ่งเท่านั้นเองครับ การกระจาย มีบอกว่าบรรพบุรุษของลีเมอร์เนี่ยน่าจะมาเกาะมาดากัสการ์ตั้งแต่สัก 60 ล้านปีก่อนนะด้วยสภาพแวดล้อมที่แตกต่างกันนะแล้วก็ทำให้เกาะเหล่านี้มันถูกโดดเดี่ยวขึ้นมานะครับมีการวิวัฒนาการที่แตกต่างออกไป แรกๆมันอาจจะ ตัวไม่ใหญ่นักนะครับ กลุ่มของเขาเนี่ยมี บางชนิดที่ท่านคุ้นเคยเช่น II นะครับชื่อ II เป็นชื่อสัตว์นะครับถ้าท่านนึกไม่ออกท่านนึกถึงลิงลมบ้านเราครับก็กลุ่มใกล้เคียงกัน ลีเมอร์ที่มีชื่อเสียงก็จะมีอยู่2ชนิดก็คือลีเมอร์หางแหวนที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับกับลีเมอร์อีกชนิดหนึ่งคือ ruffed lemur ซึ่ง อาจจะเป็นลีเมอร์ที่มีสีดำกับสีขาวในตัว อันนี้เราดูบรรยากาศน่ารักน่ารักครับ ทั้งลีเมอร์ทั้ง103ชนิดที่เราค้นพบเนี่ยนะครับก็ถือว่า ลีเมอร์23ชนิดอยู่ในภาวะเสี่ยงใกล้สูญพันธุ์ครับ แล้วก็อยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว ก็ซนดีครับ กลุ่มของลีเมอร์นั้นก็อยู่ที่เกาะนี้มีความสุขดีครับ อย่าลืมนะครับในระหว่างนี้ท่านอยู่ที่บ้านท่านก็สามารถที่จะชมรายการของสวนสัตว์ชื่อ ZooToHome ครับนำสวนสัตว์มาถึงบ้านคุณวันนี้เป็น ลีเมอร์ครับลีเมอร์หางแหวน อากาศดีครับเมื่อเช้าตอนสักสายๆ 11 โมงนั้นฝนตกลงมาครับสวนสัตว์ชุ่มฉ่ำมาก เกาะมาดากัสการ์เนี่ยมีผู้บันทึกว่าเป็นเกาะที่มีความหลากหลายของสายพันธุ์พืชและสัตว์ จนแทบจะได้ฉายาว่าเป็นทวีปที่ 8 ของโลกเลยครับโดย สิ่งแวดล้อมในที่นั่นก็ มีการปรับตัวให้สัตว์ได้มีชีวิตอยู่ได้อย่างสนุกสนาน นะครับได้อย่างที่พออยู่ได้ครับแล้วก็ไปเนื่องจากว่าประเทศมาดากัสการ์ก็ไม่ใช่ประเทศที่ร่ำรวยนักนะครับ ดังนั้นสิ่งที่คุกคามสัตว์เหล่านี้ก็คือการล่าแล้วก็การบุกรุกถิ่นที่อยู่อาศัย วันนี้มี อะไรมาให้เขาเล่นบ้างครับ
วันนี้จะเป็นให้ลีเมอร์เปิด ลูกเกดจากสมุก
วันนี้เรามีกิจกรรมพิเศษครับส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ในสวนเลี้ยงด้วยดังนั้นเดี๋ยวอีกสักครู่มาดูครับเจ้าหน้าที่เตรียมของได้เลยนะครับ อ๋อนี่ครับนี่ลูกแฝด2ตัวเกาะหลังฮะถ้าท่านเห็นอยู่ว่าจะมี1ตัวอยู่ที่ด้านหลังส่วนอีกตัวหนึ่งนี่เกาะอยู่บนใกล้ๆคอนะครับ เดี๋ยวระหว่างที่เจ้าหน้าที่เตรียมขอนไม้พิเศษนะฮะก็เขาก็จะเข้าไป เป็นกิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์อย่างที่เคยแจ้งให้ทราบในหลายๆเทปแล้วเนี่ยนะครับหลายๆบันทึกแล้วเราก็บอกว่าเป็นกิจกรรมพิเศษที่ส่งเสริมให้สัตว์มีพฤติกรรมในการออกหาอาหารโดยลักษณะใกล้เคียงกับธรรมชาติ ดังนั้น กิจกรรมเหล่านี้นะครับก็จะให้สัตว์ได้มีโอกาสได้ ใช้พฤติกรรมที่ใกล้เคียงธรรมชาติ วันนี้พิเศษเป็น ขอนไม้ครับสักครู่นี้ผมแพนมาทางนี้ ในขอนไม้มีอะไรบ้าง
ก็ลูกเกดไว้
เราก็ซ่อนอาหารที่เขาชอบก็คือลูกเกด นะอยู่ในรูครับผมซูมเข้าไปใกล้ๆให้ท่านเห็นวันนี้เป็นโอกาสดีเลยนะครับท่านสามารถเห็นสัตว์ได้อย่างใกล้ชิดแบบนี้มาสวนสัตว์ท่านอาจจะไม่ได้เห็นใกล้ขนาดนี้เป็นพิเศษจริงๆที่เราพาท่านมาชม สัตว์น่าพฤติกรรมของสัตว์น่ารักน่ารักในสวนสัตว์นะครับ ที่สวนสัตว์เปิด Khao Kheow แจ้งให้ทราบอีกครั้งยังไม่ได้เปิดให้บริการนะครับเนื่องจากว่าในขณะนี้เราก็คงให้ปฏิบัติตามมาตรการของรัฐ ในเรื่องของการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา ก็ทิศทางที่ดีแล้วครับตอนนี้ทุกท่านก็ให้ความร่วมมือกับ รัฐบาลนะครับได้อยู่บ้านสวนสัตว์เองก็พยายามที่จะหาความน่ารักน่ารักของสัตว์มาให้ท่านชมถึงบ้านครับท่านอยู่บ้านก็ชมได้ อันนี้เป็นคิวของลีเมอร์หางแหวนครับที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี่เราใส่อาหารเข้าไปในโพรงไม้สัตว์ก็จะใช้เวลาหนึ่งนะในการที่จะ หาอาหารอยู่ในท่อนไม้นะครับอันนี้เป็นกิจกรรมที่เรียกว่าการส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ครับ วันนี้เรามีพิเศษอีกใช่ไหม เรากำลังมีกิจกรรมพิเศษอีกอันหนึ่งอันนี้แปลกตาครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมอีกเรื่องหนึ่งที่พิเศษแปลกตากว่าที่อื่นๆครับ เราจะเห็นว่าในเกาะลีเมอร์เนี่ยมีบ้านอยู่ด้วยนะฮะ นอกจากเงาแสงแดดกันลมกันฝนแล้ว วันนี้เรามีพิเศษครับ ใครจะรู้ว่ามันอ่านหนังสือได้นะครับ เราไปเอาหนังสือครับก็เป็นสิ่งที่ไม่เคยปรากฏอยู่ในพื้นที่มาวางไว้ สัตว์ก็จะให้ความสนใจครับเปิดอ่านรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างแต่ก็จะทำให้พฤติกรรมนั้นมีลักษณะการค้นหาครับ สัตว์ก็จะใช้ตัวลีเมอร์ก็จะใช้ทั้งมือทั้งปากเนี่ยพยายามเปิด ในหนังสือนะหนังสือที่เราเอามาก็เป็น หนังสือฉบับนี้เป็นหนังสือสวนสัตว์ด้วยนะครับหน้าตาแปลกๆรูปเป็นหน้าเสือแล้วก็เปิดเข้าไป ผมพยายามให้ท่านดูนะครับกิจกรรมเหล่านี้เป็นกิจกรรมที่สวนสัตว์สร้างขึ้นมาเพื่อส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์ในกรงเลี้ยงครับให้ได้มีความตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาทำให้สภาพความเป็นอยู่เขา มีการพัฒนาการที่ใกล้เคียงกับในธรรมชาติ กิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์มีหลากหลายนะครับสักครู่นี้เราพาไปดูเรื่องของการใช้อาหารอันนี้ใช้อุปกรณ์ครับก็คือหนังสือ ท่านติดตามนะครับว่าจะเปิดเมื่อไหร่เร็วๆนี้ครับ ทิศทางดีขึ้นครับวันนี้มีผู้ติดเชื้อไม่ลดจำนวนลงแล้วสวนสัตว์เองในระหว่างนี้ไม่ได้ปิด เราพนักงานยังต้องมาทำงานทุกวันนะครับเจ้าหน้าที่ก็มาเลี้ยง สัตว์ทุกวันเจ้าหน้าที่ที่พัฒนาพื้นที่ตัดต้นไม้แห้งปลูกต้นไม้ใหม่ทาสีปรับปรุงเราทำงานกันทุกวันครับ อันนี้เราเป็นคิวของ ลีเมอร์หางแหวนครับ ไปดูตรงนู้นครับเราไปดูกลุ่มใหญ่ ครับก็เป็นอีกวันหนึ่งครับวันดีๆอากาศดีๆ ZooToHome พามาดู สัตว์ในสวนสัตว์ ลีเมอร์หางแหวนครับจากเกาะมาดากัสการ์ ดินแดนมหัศจรรย์ครับซึ่งมีความหลากหลายของสัตว์และพืชอยู่จำนวนมาก วันนี้ คงพาท่านมาดูประมาณนี้ครับแล้วก็พรุ่งนี้มีคิวพิเศษ เป็นรายการที่คุยกับคุณหมอในรายการ Zoo at Home อันนี้จะเป็นรายการพิเศษครับท่านสามารถที่จะ สอบถามมาตรงๆกับคุณหมอได้พรุ่งนี้จะเป็นคิวเรื่องของ เสือโคร่งแมวยักษ์กับสถานการณ์โควิด -19 นะครับเกี่ยวข้องอย่างไรท่านที่มีสัตว์เลี้ยงพรุ่งนี้เตรียมคำถามไว้นะครับว่าแล้วมันเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงมากน้อยขนาดไหนที่มีข่าวว่าเสือโคร่งติดเชื้อจริงหรือไม่นะครับพรุ่งนี้คุณจะมีคุณหมอหลายท่านมาให้คำตอบ ประมาณเที่ยงเศษๆนะครับติดตามผ่าน Facebook ของสวนสัตว์เปิด Khao Kheow ซึ่งจะมีการ ถ่ายทอดสดอีกหนึ่งรายการก็คือ Zoo at Home นะครับวันนี้รายการ Zoo to Home ครับผมต้องขออนุญาตได้ลาทุกท่านไปก่อนและขอขอบคุณที่ติดตามนะครับตอนนี้ยังมีผู้ติดตามจำนวนไม่มากนักนะครับรายการอย่างนี้เราอยากให้ มีผู้ได้เด็กๆน้องๆที่อยู่ที่บ้านได้ให้ความสนใจนะครับเราก็พยายามสอดแทรกสาระความรู้ให้ กดไลค์กดแชร์ครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและถ้าท่านสนใจจะสนับสนุนสวนสัตว์ด้วย รูปแบบอะไรก็ตามนะท่านติดต่อกับแอดมินได้นะครับเราก็พยายามที่จะ ส่งต่อข่าวข้อความของท่านไปยัง ผู้บริหารสวนสัตว์ให้ท่านได้รับทราบแล้วก็เรามาช่วยสวนสัตว์ไทยกันครับระหว่างนี้ยังปิดให้บริการอยู่เมื่อเปิดแล้วกลับมานะครับเรามีสิ่งดีๆรอทุกท่านอยู่เหมือนเดิมครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับ